นี่ยๆนีเนีอนีอย่ยเนี่นเสื้อสีเหลืองน้องเนี่ยเออเนี่ยเขาไปป่าไปแล้วเจาจ้อคว้าวาเอะไรอยู่ปา่าเน้อเขาไปปา่า สบายดีแหละสวัสดีพ่อแม่พี่น้องการยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองวิที่สาบานเมื่อนี้กับบ๊อบกึก,กได้มาบ้านสะเมนนอยนมีผู้หนึ่งอาศัยอยู่ป่าอ,อยู่ผู้เดียวอยู่ป่าอยู่ป่าชุนเมียงอยู่ปลุกตุ๊บน้อยๆอย,อยู่น้องเมื่อนี้บ๊อบศึกพาพี่น้องเข้าไปเยี่ยมไปเบิง่งว่านเรา กินอยู่ในใดเราเป็นในใดเนาะอ่าเป็นในใดแล้วพี่น้องเขาไปเบิง่งพร้อมกันเลยเนาะที่แทิงจะเป็นบ้านเนาอ,อ่าจะเป็นบ้านของพ่อแม่ปลายส่วนเงินของพ่อแม่ปลายสนอยู่แทิงอ่าจำเขาบล็อกเขาอ่าเหานั้นเป็นคนเป็นเป็นบาสิบจิตแต่มาอยู่ป่าดีอยู่ป่าพี่เลยพี่น้อง รู้สึกได้มีโอกาสมากถ้าเพิ่นได้เอาเครื่องมาให้เนาะเนาะก็มานําอ่าสาวซื้อบ้านสะเม็ดน้อยเพิ่นไปเก็บเมียงมาดีบ่สะเอนใส่เอามามาหาได้อ่าพามาส่งไดเนาะให้าวซื้อมาส่งอาเบิ่งอ่า พูดที่อย so so uh? ู่ป่าผู้เดียวนอนป่าผู้เดียวก็มีพี่น้องพันมาน้ำมีพี่น้องงัดปีพี่น้องแหละแต่ เบื้องต้นกับเป็นคนคนดีแต่ว่าบุกมาสาเหตุเป็นยอนอยังเนสจะพาพี่น้องเข้าไปสอบทามเพื่อนรายละเอียด่าเป็นอะไร cà phê cà phê buộc nhau buộc sàn cho con bán Đúng. cái cây bò chứ Nhông mò Ồ น้องเอ็ดข้องอะไรเอด็ดอะไรไอ้โซดยันจบแล้ว,จบ,ลวจบแต่มมสีจบแต่โมซีอสาวสีจบโมสี่<อ>มีคนเบาเด้กอกำลังลมน้อย <c ười> กำลังลมเบากำลังลกู้เบาแค่บ้านีาให้น้อง ขามาห้เราซื้อยังสิจสิจจอดเราซื้อจอดอลนนี้น้องซื้อเนาะโอ้อันนี้ข้ากับปุกมันต่นไปไป่พร้อมกันเลยน้อพร้อมกันเลยอืมตกมันต่นอยู่บนนี้เลยเข้มเนี้ยงเลยบ้านเฮามีเส้าชดบบมีคุชชดโอมี ซื้อ,อยังจอดมื้อนี้เขาไปเก็บยังบม่น,ามานี่ไปส,ส,ส่งทาเอาแป๊บนึงหึส่งทํามือมทําเอา่งําจะมาเก็บซื้อแค่นึงอันนี้จะเป็นยอดสายอดเมี้ยงพี่น้องอ่อที่เพิ่นเป็นสาอายุเนินอ,อ่ากินล,ลดความดันไขมัน อันนี้ยอดเขาจะเก็บมาแล้วนี่เนาะเก็บแล้วดูอ๋ออาจจะเป็นสาช่องไายพันเหมือนบอเป็นคงเวียดได้บอเป็นสาทำโอ้อันนี้ขุ่นเวียดอือันนี้สาเวียดนองอันนี้สาธรรมศาสตร์เนาะสาเวียดีสาเวยดบออันนี้ธรรมศาสตร์ ยอดงามตัวใบเนี้ยน,นี่ธรรมชาติโอ้อ,อันนี้ธรรมชาติอืมกินจะได้ยอดอ่อนยอดนี่เนี้ยเล็ยกินเอาไปได้อืม,ม,ออมกินเลยวะอืม <c oughs> เป็นยังซื้อพินมาได้ไม่ต้องอะไมาไปทีมงานพาไปลนซื้อพาไปอืม เราอยู่ป้าเลยเขาเอาไปบานกรบโ,โแบยูเนาะแล้ววันนี้จิมาห้าคนนี้เราอยู่สวนเมียงอยู่บอยกยอดช้ามีเลยนี่กระโบยนี่มันกระโบยสวนนี่เนี่อยู่สว,นน,สวนนี้บอกเออเนี่ยเนี่ยอยู่ลุมอยู่ลุมเราอยู่ลุมเออลำไม้เออจะเอาเอาเครื่องให้เราบอกเราเอาขนมเด้

รูปที่่อนนั้นมันเรามามาจุดมาเผามานี่จะมาอาศัยอยู่นี่เลยโอ้อยเดือนเนี่ยเราโมม่านมานันมุดไปกับมาไปบิดนึงเลยมามากับ,บ่มมาน,นอนมาหนังจอดเ,อเรานอนอยู่นี่ผู้เดียวพี่น้งองเปิดฝ้าให้แอมฝ้าให้เปิดกำมังออก เป็นคนลักษณะว่าเป็นเป็นเป็นบาสีจิตพี่น้องมีข้อห้มแต่ช่องพื้นเรื่องบนนอนก็มีมีแต่สัมพันธ์พี่น้องการเทียนเอฟซีไดเ็นเนาะนอนประจําอยู่นี่เลยแต่ละมือหันให้พี่น้องเอาเขาเอาของกินมาให้ขันทาว่าเ็นคนจะแพทแลนพายแลนนี่เขาปลาเขาปลาชุนเมียก็คือไอพ่นพี่น้องสารเพิัน ได้ไปเอินแต่ว่ากระโบขึ้นมาพี่น้องบขึ้นมาเราลบากหัวซีสวยเราได้เนาะน้อง,องอมีแอมฟ่านี่ยกาฆราคลา,ลาสันคลากัทซังกัซซี่แผ่นหนึ่งนาสรงสัน้นเนาะนำมาบอกเอินจะพาไปต่อพาไ,ไปต่อเราเราโบโตัอง,องเลยบอ โอ้เป็นเป็นโลกแบบอายคนเนาะซึมเซาแบบบอยักในเจอคนบอยักเจอเจอคนเลยเนาะเบียร์เบียร์สิบสี่สิบห้าน,น,น,นี่มันเบาห้องนะเบาไป็นถั่วโอ้สี่สิบห้าคำในเบาามันบ่โอ้ยังไงนี่คือกันบ่กโอ้ยังสิคือกันนะ มันขึ้นไปน้ำเดือนกันหนึ่งเดือนแฮมสิบสองสิบห้าก็เป็นกับเดอนกับเดือนขึ้นสิบสองสิบห้านี้พออยู่โน่นพักเล่้งก็ได้ยินมันมันเบาโอ้ได้ป้วเหินพวกขอ้อมั้งมีหิด้เพืินความสามารถเลยป้วน<อ>ป้วนะป้วนมืดแล้วก็เสาเอาหม้ออยู่วานโกสปิสะทานอุ่งก็มาแหละ มันมอดูมอเดาเขาเนี่ยด้วยดึงตามที่ตามคองน้อยห้าป <c ười> ีกับช่องเดือนแล้วเป็นเป็นดนแล้วเนาะตะกี้แทนมันเลาะหอดรั่วลุ่มคนเลาะหอนไปกินอ้อยกินมักนาทมักมีพุ่นะโอ้ใส่เฮ็ดเบิ่งตุนนี่ยห่อนย่อนยังจับบ่ฮู้เดี๋้ มมันก็หายอยู่หายได้จับได้มัดแล้วทำอิดเป็นอ๋อเป็นเดือนหนึ่งเดือนอะเป็นโลกิดเบาเนาะเสียนอะคิดบ่มีแบบเม่ยงไปกระทบต่อเราบ่ผ่านมาเนี่ยบ่มีคนหายคนด่าบ่มีคนมีเจอันปีกคนก่อนเราพี่เป็นหันมัอนอันก็ลืมไม่มีรถ จักอมันไพห่หูมันนั่นนะ่ะต,ต,ตั้มตั้มเลยไต่ล่างเรานี่นะมันต่ําดักล่างเรานีนะ่โอ้ตั้เอาแล้วก็ลม่มอยู่ฮะนอ,อืมเบื้องต้นรถตั้รถตั้แล้วเป็นเป็นม,มาเลยม่นบอกบดไปป่วบ<อ>่มันอยู่อ,อยู่ยไปลืมจื่อจักเรเลื่อนถึงองี่มันใช้เฮ็ดอันนั้นมานหน่นอะยบ่ฮูใช้เฮ็ด หูดแต่อันรถมาตำลังนี่เนี่ยหลับลมพุบนันอยู่บพราเขาถ้าได้เราก็ลุกมาเองเอาไปปลุกมาลุกมาเหอนที่ไหมอืมขันท้าไว้เห็นเท่ยวเส้นลุ่เห็นคนละบายเนาะประมาณอายุจักปีแล้วเกือบพุทธห้าสิบสี่สิบป้ายแล้วสี่สิบป้ายปี บ่ได้เอาเราไปห้องมอหรอบ่อือเลยยังเจอแพทย์ธรรมดามาเบิ่งสักยากบบเขายาหนึ่งตะกี้อยู่ทั้งใจเอาก็ซื้อใช้มัี่ยยาอันสมุนไพรเขามาไข่น่ะของละล้านละล้านตายตัวนี้ซื้อยังก็ซื้อให้มันกินบางเม็ดตามสมัครอ่ะป้วนอันงุ้มง่อยกับป้วนละเลยเลยอ่าเป็นโรคความคึด เราขึ้นไล่บ่เราขึ้นไล่แล้วเราเสี่ยจิตไปเลยบ่มันได้เหรอบุมันเป็นแนวนั้นไปก็มี่นี่นะครับอู้หนูยไตเฮ็ดมันก็พวกแต่อันกระทบไล่เนี่ยพวกไต่รันรถลมต่ำแล้วก็เนี่ยเบื้อยู่บื้องนั้นซ้ำแยกหน้าบ้านนี่เนี่ยโดยซ้ำแยกอันตรงไปเมืองไตเฮดเบิ่งตัวนันรถต่ำมันเป็นอันนั้นเลงจะมารูจักเดียนซึ่งเดียนนะครับ เป็นมาเบาไปเบามากเลยโอ้ยโดยโดยรถต่ำเราอันน,อนั้นเลยเนาะเป็นเลยเกิดเลยใช่ไหมกระทบเสซมทราบไี่นน่หอือเป็นอะไรนั่นนองอยู่คนเดียวอ่าเป็นค่อนข้างว่าอ่าจะเป็นลักษณะว่าอ่าเป็นเป็นบาเศชกิดเนาะอยู่ผู้เดียว พี่น้องอย่ามาสึกทีเขาไปอาบน้ำเพื่อนเป็นโอ้เอาเครื่องเด้อเอาเครื่องมาให้เฮ้ยเอาขนมเด้อเอาขนมเ,เมมด้อเด็นบอกพี่น้องเขาหลีเขาไปเขาไปปลาเนี่ย อ,อันน,นี้เป็นเชื้อสีเลีอง,น,องน้องนี่เออเนี่ยเขาไปป่าไปแล้วพี่นออ้องอ่าพอท่านเห็นเราซ้ำนีนอ่อืมเขาไปป่าไปพี่นออ้องนะวันนอนเป็นมีผ้าห่มซองพืน้นมีเครื่องผาดอยู่ในแต่ละเมืองพี่พี่น้องเ,อเขามาซุ่มใส่ได้แต่มีพี่น้องเป็นใจดีเ,เขาเข้ามาซุ่มน้อง แต่ละเศาเนี่ยม <aría. S 1> no ันจะทัก็ดฟ yes. ื้นเนาะดังไฟเสาแต่ละต้วนี่มันจะทักทักคือการมันซ้อมไหมมันรักกันมัน้นเนีเนาะดเห็นนานาทรงสั้นดังไฟมุดมือมดมือเลยเนาะดีอยู่ปลาชนเนียงโอ้เนี่ เห็นปืนยอยู่ไกลๆปืนพี่นอ้องอๆๆออดีไกลๆกันเอาเอาข้าวนมเด้อมาเอาขอนมเด้อไปเอาข้าวนมนะเดี๋ยวได้เอาขนมคนขาวนมนะเอ็เครื่องเลยเครื่องแล้วนเครื่องซะเดี๋ยวนะงได้อ่าไปแล้วพี่น้องนี่ไปไกลๆอยู่แล้ว ออสการ์คนน่าแตกเลยเห็นเพื่นเมื่อกี้นี่ปา,านโจรเลยดีอยู่ป้านแล้วพี่น้องอจริงที่บุกใครเห็นก็เห็นตามานันยังมัดเลยขึ้นทำไมเอาลักเงินม่นยังแท็กออกตะกี้เป็นไดเแอมฟ้าเนาะแอมมัดด้วยแอมฟ้าต่ว่มามังอุ้มมัดเลยละมงังบ่

่บทันเห็นซําเนาะพี่น้องดังไฟนี่จะดังหมดมือเลยแต่ว่าบ่มีฟืนแล้วเนาะมื้อนี้นะอ่าบ่มีฟืนแล้วดังบ่ได้แล้วนี่่าเซานี่เพิ่นจะทาูแล้วยฝนูฟืนูอยังมานั่งบโอ้ยามหนาวนี่บ่หนาวนี่เนาะยามหนาวมันก็ฝนตกมันก็ังไปโอ้มาแล้วบ่ มาเจ็บเนะอ็ขอนมเด้อเอ็ดขอนมเด้เอเจ็บเลยไมาแล้วมาแล้วน้นองเจ็บปะฟาหัวเนี่ยนะเราอยู่ป่าพุ่น้องเขาไปไป่าเต็มแล้ว con miếng vật đấy đúng không? Oh, mày đi, đi con miếng, con đi nó. À bỏ ao, cái cái, ở cái cái luôn. Ừ, ai buồn nhá? Chưa. Mà xong sang rồi เสดก็กลัมาแต่ว่าเป็นบอยเช่นน,น้าเนาะไปลีอยู่ตำป่าคุณน้องไปาสิได้กลับก่อนที่เอาเครื่องที่เอามาหั้นแดี๋ยวเด้เอาเอาป่าไว้นี้มีข้าวนมแดงซื้อผู้ซื้อจอดที่อยู่ลีอยู่ป่าในคันทาว่าวเอาบนนี้เนาะเสกบนบนนี้ออกจากนี้แล้วก็เ,เราสีโบขึ้นมาอยู่เือนเหล่านี้เราเข้าไปป่าคุณ เป็นบอสเซอก็จได้กลับก่อนน้องเป็นคลิปนี้กันมาห้องในกำมืเพียงเท่านี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวิธีชาวบ้านสำหรับคลิปนี้ขอเก่าคำว่าสบายดี